สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Dinkum คลิปนี้เป็น อี พี ที่ ยี่สิบสอง วันอาทิตย์ฤดูร้อน เจ็ดโมงเช้า มาเรามาดูตู้จดหมาย อ่ะ รวมมาให้หมดเลย เมื่อกี้มีเงินอยู่แสนหนึ่ง เมื่อคืนเราก็ไปแอบจับสัตว์มา อ่า มีเงินอยู่แสนห้าแล้ว ต่อไปก็ ดูที่บอร์ดสิว่ามีอะไรทำมั่ง อ๋อถัง ยังทำไม่ได้ ไปหาคุณยายดีกว่า คุณยายครับ มีอะไรผมช่วยไหมครับ ผีเสื้อสีเหลืองหญ้า ไม่น่าจะมีนะ ไม่มี อ่ะ เราก็มาวางที่เดิมก่อน สวัสดีครับคุณจร วันนี้ร้านคุณจรปิด ตัวหนึ่งอย่างนี้ ไปเก็บ วัตถุดิบก่อน อันนี้อะไรเนาะ แม็กกี้ไข่ อันนี้ แล้วก็เก็บกรง เก็บไว้นี่ อ่า คุณจร คุณจรวันนี้เอาอะไรครับ แปดพัน อ่ะ ลองมาคืออะไรไม่รู้ ลวดสดใส อ๋อ ลวดสายไฟ โอเค ได้ละ ต่อไปก็ อ่า นี่สร้างเสร็จแล้ว จับจับ จับแมลงหน่อย นี่ เอาอาหารไก่ให้ก่อน เก็บไข่หนึ่งใบ อ่ะ หาคุณทีโอดอร์กันดีกว่า คุณทีโอดอร์ มีอะไรผมช่วยไหมครับ โอ้ ผีเสื้อสีเหลืองหญ้า อันเดียวกับคุณยายเลย ไม่เป็นไร เรามาดูอันนี้ก่อน อันนี้ คุณแม็ก สวัสดีครับคุณแม็ก ชื่อสูงสุด อ๋อ ยูดอกเป็นน้องชาย วันหยุด ก็น่าตกปลาคอม ฉันต้องการเข้าร่วม ที่สมุดบันทึก กฎคืออะไร นาทอด มีค่าหนึ่งคะแนน ไหนอ่ะ อันนี้เหรอ อืม ลงทะเบียนครับ ขอบคุณที่ลงทะเบียน แข่งขันจะหมดสี่โมงเย็น อ้าว เริ่มแล้วเหรอ ตอนนี้มีศูนย์คะแนน ใครชนะ มันก็ไหนดูสิ ต้องใช้เบ็ดตกปลานี้ใช่ไหม ซื้อเลยครับ สี่พัน เก็บไข่ไปไปตกปลาโดยใช้ น่าจะใช้เบ็ดอันนี้ละตก อุ้ย ไม่ใช่ ใส่นี้สิ สายไฟเก็บก่อนนะ เสื้อก็วางไว้นี่ก่อน ใช้ปลาพวกนี้ได้ไหม ไหนลองดูสิ โอ้ ขายได้ตั้งหมื่นห้า ศูนย์ สรุปต้องใช้เบ็ดตก อันนี้ตกเนาะ ไป แต่ดู quest รายวันสิว่ามีอะไรบ้าง กินบางอย่าง ขุดก้อนหินสามก้อน อ่ะ อ่ะ เราไปขุด สามก้อนก่อน อ่า นี่เก็บเกี่ยวได้แล้ว เดี๋ยวค่อยมาเก็บเกี่ยว อ่ะ กินอะไรบางอย่าง อ่ะ กินหนึ่ง โอเค quest เสร็จ ขุดหินสามก้อน เอ๊ะ ทำไมไม่ขึ้น การชนหิน ต้องเป็นหินแร่หรือเปล่า ไม่ขึ้นอ่ะ งั้นมาตกปลาดูก่อน อันนี้ปลาหรือเปล่า ไม่ใช่ อันนี้กุ้ง อ่ะ เก็บไม่ได้อ่ะ อ่ะ ลองตกตัวนี้สิ ก้านตกปลาคอมนะ เบ็ดที่ใช้ นี่ได้แล้วหนึ่งตัว ต้องปลาตัวยาวๆเนาะ ตกยากตกเย็นจัง อืม เกือบ อีกทีนึง โอเค อีกหนึ่งตัว อันนี้จะนับหรือเปล่า อ่ะ ไม่กินเหรอ สงสัยต้อง ปลาคอมอย่างเดียว แล้วเราจะหาไหนนะเนี่ย แถวนี้มีไหม อันนี้ได้ไหม เราดึง ไม่ได้ ต้องเป็นปลาคอม ตัวไหนวะ ตัว ตัวยาวๆ อันนั้นไม่ใช่ อันนั้นไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ ตัวสีฟ้า อันนั้นไม่น่าจะใช่ เก็บหอยสักที เก็บหอยมาหน่อย ไหนอ่ะ ปลา นี่ไม่ใช่ อันนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ อ้าว ปลาฉลาม ตกปลาฉลามได้ไหม ปลาฉลามมาอยู่ใกล้ๆเราทำไมเนี่ย เอ๊ะ อาวุธ อ๋อ หอก ทิ่ม อีกทีนึง นี่ เก็บเลย เนื้อปลาฉลาม อุ๊ย ลืมไปเหนื่อย ไป ตกปลาคอมต่อ อืม ตัวยาวๆ เนี่ย อันเนี้ย ปลาคูด้าสักอย่างนี่แหละ น่าจะใช่ อืม น่าจะใช่ ลีลาจัง ก็ว่ายเก่งจริง โอ้ย โอ้ว่ายซะไกลเลย เอาดึงมา ดึงมา อุ้ย นิดนึง อึ๊บ โอเค ตัวที่สาม ตัวที่สี่ตรงนู้นน่ะ ตัวนี้ใช่ไหม ตัวซ้ายนะ เอาสักตัวแล้วกันเนาะ เออ ได้พอดี มาดึงมา อืม ดึงยากเลยเนี่ย เอาดึง เฮ้ย นิดเดียว นี่แน่ เอ่อ ตัวนี้ หรือเปล่า ไม่น่าจะใช่ นี่ตัวนี้ตัวนี้ นี่นี่ตัวนี้ยาวๆ เอา ตัวอื่นมากินซะอย่างนั้น ตัวนู้นตัวนู้น มีไหมแถวนี้ ดึงดึงดึง อืม เอาดึงดึงดึง ขึ้นไหม โอเค ถึง มีอีกไหม ไปทางนี้ดู อันนี้ไม่ใช่ นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ ตัวยาวๆ เออ เนี่ย ตัวนี้ตัวนี้ มาดึง โอ้ย ไปไกลกว่าเดิม ฮึบ อืม ยังไม่ถึง ทีนึง แถวนี้ล่ะ ตัวนั้น ตัวนั้นไม่ใช่ ว่างก็จับแมงมุมไป อ่า ในนี้มีไหม น่าจะเป็นแค่ป่าทะเลมั้ง ป่าแม่น้ำไม่มี ไม่น่าจะมี อยู่ตรงนู้น นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ เอาดึงดึงดึงอุ้ย ไกลมาก พี่หลามมาอย่าพี่หลามอย่าเพิ่งมานะ นิดนึงนิดนึง อุ้ย อีกทีนึง ปึ๊บโอเค สี่โมงใช่ไหมอ่าตกอีกสักตัว มีไหมแถวนี้ อีกชั่วโมงสุดท้าย มีไหมเนี่ย ไม่ใช่ อ่ามี quest ด้วยเหรอ ไหนลองดูสิ ผีเสื้ออะไรนะ อ๋อ ตัวนี้มี ตัวนี้มี เดี๋ยวนะ เอ่อ ตัวนี้บอกว่า นี่นี่ตัวนี้ได้ละ เราจะบันทึกยังไงอะนะ ตกปลา ปลาคอม ไหนดูสิ เจ็ด อ่า เราได้เจ็ดคะแนนมา เรามาส่ง quest ก่อน นี่ครับ ผีเสื้อ เลย โอเค ได้มันฝรั่ง อาหารฝรั่งเศสชนิดหนึ่ง มา ดูซิว่ายังมีอีกไหม อีกสักตัวเนาะ เป็นแปดตัว ทันไหมเนี่ย ไม่มีแล้ว อ๋อ อยู่ตรงนู้น ตรงนู้น ตรงนู้น มา มา ตัวสุดท้าย โอ้ หมดเวลา มันจะนับไหมเนี่ย ตอนตก หรือว่าเอาเฉพาะตอนขึ้น ไม่ได้เนาะ โอเค งั้นได้เฉพาะตอนขึ้น เสร็จแล้วได้เจ็ดคะแนน อ่ะ ผีเสื้อมาวางก่อน เอ พิพิธภัณฑ์ ถ้าเราเอาปลาตัวเมื่อกี้มาบริจาคล่ะ นี่ ตัวหนึ่ง โอเค ได้ตัวเดียว ปลาน้ำทอด เอาไปเลย อ่ะ ไปหาลุงแม็กดีกว่า ลุงแม็กครับ วันนี้ตกปลาได้ยังดี สามอันดับแรกส่งไปที่จดหมาย ไหนดูซิเราได้ที่หนึ่งนะเมื่อกี้ อ้าว คุณจอนกับเราได้ที่หนึ่งคู่กัน แหมเสียดายงั้น ขายไปเลยกันนะปลา ขาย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  ไปเท่าไหร่ดูสิ อู้ สองแสนสามเนี่ย โอ้โห เงินไหลมาเทมา เก็บพวกนี้ก่อนเนาะ แมงมุม วางไว้นี่ เอาไว้ขาย เอ่อ อันนี้น่าจะขายได้ ใส่ไว้รังไหนด้วย จำไม่ได้ละ เดี๋ยวนะ ใส่ไว้รังนี้ก่อนแล้วกันเนาะ พวกหอย แล้วก็ น่าจะเป็นแร่ควอตซ์นะ แล้วก็อาหาร อันนี้เนื้อดิบ ปรุงสุก อันนี้ปรุงสุกแล้ว เนื้อดิบ ไว้นี่แล้วกัน แล้วก็อันนี้ปรุงสุกไว้กล่องนู้น โอเค เบ็ดตกปลา นี่ไว้ตั้งหาก น่าจะเป็นแร่นะ ไปไปขุดแร่ดีกว่า ตอนนี้โมงละห้าโมงครึ่งโอ้เออห้าโมงสี่สิบละ แร่สองก้อน สามก้อน มีไหมแถวนี้ แร่ควอตซ์ก็ได้มั้ง อืม แร่เหรอ ไปทางซ้ายหน่อย โอ้พี่เคอยู่นู่น ได้ไหมเนี่ยแร่ควอตซ์ ไม่ได้อะ ต้องไปแร่ทั่วไปมั้ง แถวนี้มีไหม ไม่มี เราอยู่ไหนแล้วเนี่ย เดินสังงงไปหมดละ อ๋อ อยู่นี่ โอ้ เอ่อ ที่ โอ้ย นี่ไงแร่ แร่เจอแล้ว กินมะนาวก่อน เอ้ ขุด น่าจะได้เนาะ อืม ได้ ทองแดง แล้วนี่ดีบุก โอเค ขาดหนึ่ง วันนี้มีเปล่า อุ้ย นกยักษ์ นกยักษ์ มาหาแร่ครับ มีไหมแถวนี้ ก้อนหนึ่งจะได้เสร็จเควส อีกก้อนหนึ่งอยู่ไหน พังพอดี อันนี้มีแต่ควอตซ์เนาะ ไม่ได้เอา อันนั้นมาด้วย ที่ขุดทองแดง แถวนี้มีไหม โอ้ผีเสื้อเยอะแยะ จับไม่ได้ นู่นนู่นนู่น น่าเจอแล้ว เอาทองแดงดีกว่า โอ้มีหมดเลยเนาะ ครบเควส งั้นขุดไปให้หมด ปักไว้ก่อนเนาะว่าตรงนี้มีเพชร เอ้ยไม่ใช่มีแร่พูดผิด โอ้สองทุ่มแล้วเหรอ เดี๋ยวต้องขุดเสร็จแล้วกลับบ้านละ ไม่มีแล้วเนาะ มีแต่แร่ควอตซ์เนาะ กลับทางไหนนอ ด้านหลัง ทางนี้ กลับบ้าน กลับบ้าน เลี้ยวขวาหน่อย เสียดายที่จับแมลงแตก สองทุ่มครึ่งแล้ว ถึงแล้วจะถึงแล้ว อีกนิดนึง ระหว่างทางเก็บไปหน่อย กลับบ้านแล้วจ้า กลับมาแล้ว สามทุ่มพอดี ไม่ต้องรดน้ำนะ วันนี้ฝนตกพอดีเลย เอาละครับ เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมกันนะครับ สวัสดีครับ